มาใหม่อีกรอบนะครับ
ตอนนี้ก็โล่งแล้ว การจราจรมัน ใช่ สะดวกแล้ว แต่ไอ้รถคันนี้ยังเคลื่อน
โอ้อันนี้เป็นอะไรนะฮะหลุดบ่อยเหลือเกินนะฮะ
ภาพบรรยากาศจราจร รถติดขัดหนาแน่นเคลื่อนตัวช้า คุณไปหามุมสูงกลางแจ้งแล้วคุณถ่ายได้สวยมันได้ใจเพื่อน ปีนขึ้นเสาเลย แล้วเดินไป
เข้ามาแล้วเห็นแอดมินก็ส่งข้อความมาหน่อยนะหลุดอีกแล้วนะฮะ เน็ตเป็นอะไรนะฮะวันนี้ ก็ขึ้นปกตินะครับเน็ต 4 5G ปกติ
เนี่ยเลยเยี่ยตัวโต้มันไปไหนดู มันนั่งโทรไลน์มาหาผมมันไปอยู่ไหนไม่ได้ ไม่รู้ว่า
เห็นแอดมินหรือเปล่านะครับ เห็นก็มาบอกแอดมินกันหน่อยนะ ตอนนี้นะครับแอดมินไม่เห็นนะครับ แอดมินไม่เห็นข้อความนะยอดวิวก็ไม่ขึ้นนะครับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแอดมินอ่านในนี้นะครับ พี่แก้ว1970รออยู่ค่ะพี่เชมาต่อโอ้มันเป็นอะไรเนี่ย ของแอดมินหลุดไป2รอบนะครับตามมากดไลเดอร์นะฮะโอเค แก้วรอพีเหรอครับโอเคพี่เชนะผมว่า2 ทุ่มนะครับก่อนเริ่มนะครับพี่การนะ ภาพเบอร์เหรอครับภาพเบอร์เหรอเฮียโดนยิงสัญญาณ เปล่าทำไมหลุดบ่อยไม่แน่ใจนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะพี่ เดี๋ยวอ่านในมือถือเอาก็ได้นะครับ เหมือนจะพยายามบล็อกสัญญาณเฮียเหรอพี่นรินทร์นะโอเค พี่เอกชัยสวัสดีนะครับพี่เน็ตเป็นอะไรไม่แน่ใจนะฮะอยู่ๆก็หลุดไป 2-3 รอบแล้วนะขึ้นรอบที่4แล้วนะตอนนี้นะ ของเล็กก็หลุดบ่อยนะครับเอาเหรอโอเคนะครับพี่ปูตินนะผมอ่านใน มือถืออีกเครื่องนึงนะเป็นในคอมเมนต์นะครับเป็นในคอมเมนต์นะ โอ้ หลวงพ่อทวีอยากได้เครื่องใหม่อีกเหรอ ใช่นะครับพี่บิ๊กเกมแสดงแชทช่องมันไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าดูในมือถืออีกเครื่องนะครับมาละร้อยแล้วนะครับโอเคภาพไม่ชัดเหรอพี่บิ๊กเกมภาพไม่ชัดเหรอ เดี๋ยวซูมนิดโอเคนะครับ น่าจะพอชัดขึ้นนะ ของผมชัดนะพี่นรินทร์ชัดใช่ไหมฮะ เชเองก็หลุดบ่อยใช่ไหมโอเค กูไม่ค่อยหลุดเชโอเค ผมไม่เคยหลุดของผมใหญ่อะใหญ่แค่ไหนว่าเชเอาอีกแล้วคู่นี้อีกแล้ว โอเคนะฮะ ไม่ชัดเหรอพี่บิ๊กเกมนะของไว้ก็หมุนนะโยมเฉา ไว้ก็หมุนเหรอฮะ อันนี้หมุนไหมไม่หมุนแล้วนะแต่ว่าเหมือนคอมเมนต์มันไม่ขึ้นนะฮะ ฟังจากเสียงแล้วน่าจะคนแมวยิ้ม พี่ปูตินกัน คุยกันนะฮะคุยกันนะ166แล้วนะฮะตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวมันไม่ขึ้นยอดในหน้าจอนะฮะ รอสักครู่นะฮะน่าจะดีขึ้นนะฮะ กลัวเขาเข้าออกออกแล้วมันจะตัดไปนะฮะ YouTube เพราะว่าเข้าออกออกไม่ค่อยดีนะฮะ ดูบรรยากาศนะฮะตอนนี้ก็ เริ่มมีรถเริ่มมีอะไรมานะฮะ ช่องมันไม่ขึ้นยอดนะครับแต่ว่าใน YouTube เนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะฮะ เดี๋ยวรอกันสักครู่นะครับคงโอเคนะครับ รอสักครู่คงโอเคนะครับ ภาพชัดหรือเปล่านะฮะบอกแอดมินหน่อยนะฮะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นหน้าจอนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไร โอ้พี่ปูตินขอบคุณนะครับพี่อ่ะ ของหลวงพ่อทวีภาพชัดนะอย่าทำให้ใจหายใจความสิน้องมารอทั้งวันนะได้ดูนะครับพี่หมูนะพี่หมูใจเย็นนะ ได้ดูแน่นอนนะครับ ลองออกเข้าใหม่ครับสำหรับคนไม่ชัดอ๋อโอเคไม่หมุนนะโอเค เย่อยู่เฉยๆอย่าขยับเดี๋ยวหลุดอีกไม่เป็นที่ไม่ประสงค์ออกชื่อนะไม่คือตอนเนี้ยข้อความที่หน้าจอเนี่ยแอดมินไลฟ์ผ่าน stream อะนะ สู้ๆครับนะครับพี่ฤทธิกิจนะแอดมินข้อความข้างหน้าไม่ขึ้นนะ ใจเย็นๆนะ สัตหีบชัดเจนนะพี่ฉันมงคลนะโอเคฮะ สู้ๆนะครับพี่อภินันท์พี่อภินันท์สวัสดีนะครับพี่ Y7 Pro อ่ะสวัสดีพี่ Y7 Pro อีกรอบนะครับพี่สวัสดีนะครับพี่ หาดใหญ่ชัดเจนนะพี่วีรกุลนะสวัสดีนะครับ ลิงกาทำแสบเลยเมื่อคืนโอ้โห น่าจะมีคนนอนวัดกันเยอะนะฮะเมื่อคืนเนี่ยแอดมินดูแล้วนะไอ้ ลินการ์ดจ่ายบอลลูกนั้นเนี่ย น่าจะมีคนนอนวัดกันเยอะนะขายบ้านนอนวัดนะ เดี๋ยวรอแฟนแมนยูเข้ามานะฮะรอแฟนแมนยูเข้ามา <coughs> มาพูดคุยกันนะฮะว่ามีความรู้สึกยังไงนะฮะเข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะแฟนแมนยูนะ อ๋อรวม44เมื่อคืนหญิงก้อยรายงานถึงเที่ยงคืนเลยเหรอครับ ไม่ขึ้นจริงๆนะครับหน้าจอเนี่ย ไม่ขึ้นจริงๆนะอ่ะ เจอไปสองมุมเหรอฮะเมื่อคืนวันนี้เด็กๆมากันเยอะไม่เยอะเลยนะครับพี่คอม16นะวันนี้ น้อยมากนะฮะผมรู้สึกได้นะฮะ ก็พอมีนะครับฝั่งนู้นนะครับ จำนวนก็ไม่เยอะนะฮะจำนวนไม่เยอะ 20-30 คนนะครับวันนี้นะ ติดตามดูทุกวันนะครับคุณพี่วีรกุลนะมาทักทายกันได้นะครับพี่แอดมินไม่ดุนะคุยกันได้นะฮะ คุยกันได้ทุกเรื่องนะฮะ เดี๋ยวจะดูดิว่า10 นาทีมันจะตัดหรือเปล่านะเมื่อวานรู้สึกว่ามันจะตัดนะวันนี้เมื่อกี้รู้สึกว่าจะตัดนะฮะ10 นาทีนะครับ